คนไม่เคยทราบเลยว่าเส้นใยอาหารหรือไฟเบอร์เนี่ยแค่ไฟเบอร์เนี่ยนะคะมันจะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันอย่างไรตัวของไฟเบอร์ที่ละลายน้ำ กับไม่ละลายน้ำนะคะไม่ไม่ละลายน้ำเนี่ยก็คือ มันดูดน้ำพองพองเนี่ยนะคะแล้วก็ไปขัดนะคะไปขัดล้างลำไส้นะคะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเป็นเพิ่มเพิ่มมวลอุจจาระส่วนที่ละลายน้ำหมายความว่ามันดูดน้ำไว้แต่มันเกิดเจลอันนี้แหละจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันนั่นก็คือตัวของพรีไบโอติกนะคะตัวของ Room Fiberry เนี่ยเขามีคุณสมบัตินะคะทั้งเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำเนี่ยจะทำให้รู้สึกอิ่มนะคะทำให้รู้สึกอิ่มก็คือจะทำให้เราอะเออเกี่ยวกับเรื่องลดความอ้วนคุมน้ำตาลในเลือดเพราะมันเขาเกิดเป็นเจลด้วยแล้วก็เป็นเส้นใยที่ไม่ที่ไม่เกิดเป็นเจลนะเป็นเส้นใยที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยมันก็สามารถที่จะเหมือนซับนะคะซับน้ำตาลไว้ที่เส้นใยไม่ให้ดูดซึมไปในร่างกายเยอะเราก็จะได้ น้ำตาลเข้าร่างกายได้น้อยค่ะก็จะเผาผลาญหมดจะได้ไม่เหลือกลายเป็นไขมันสะสมแล้วก็เราจะคุมน้ำตาลได้ดีและยิ่งถ้าเป็น ไฟเบอร์นะคะที่ทำให้เกิดเป็นเจลก็คือพรีไบโอติกเนี่ยมันจะช่วยทำให้ดูดซับน้ำตาลได้ดียิ่งขึ้นมันจึงเหมาะสำหรับคนที่จะควบคุมน้ำตาลในเลือดแล้วก็คนที่ต้องการลดความอ้วนนะคะและยังไม่พอนะคะเขายังดูดซับ ไขมันนะคะคอเลสเตอรอลสารพิษสารก่อมะเร็งที่มากับอาหารซึ่งเราไม่รู้ตัวเดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากมายนะคะซึ่งเราไม่รู้ตัวเนี่ย ไม่ให้มันดูดซึมเข้าไปในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่แค่ป้องกันมะเร็งลำไส้อย่างเดียวนะคะมันจะป้องกันมะเร็งทุกอย่างในร่างกายเพราะว่าถ้าสารพิษเข้าไปในร่างกายไปหมักหมมในร่างกาย มันก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งทุกส่วนในร่างกายได้นั่นเองนะคะ รวมทั้งนะคะเอ่อดูดดูดซับน้ำไว้ที่มวลอุจจาระนี่ก็คือตัวของ ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำนะจะทำให้อุจจาระมันนุ่มยังไม่พอนะแล้วมันลื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วยในการขับถ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะดีต่อสุขภาพอย่างอื่นด้วยนะคะไม่ได้แค่แค่เอ่อทำให้แค่ถ่ายท้องนะคะคุมน้ำตาลในเลือดและลดความอ้วนและที่งานวิจัยก็บอกว่าเส้นใยอาหารเนี่ยมีมีส่วนสำคัญที่ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจความดันนะคะโรคอ้วนโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเร็ง ลำไส้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นใยอาหารหรือว่า Room Fiberry เนี่ย จึงช่วยป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังด้วยอะไรก็ตามที่มันช่วยจัดการเกี่ยวกับเบาหวานเนี่ยนะคะบอกได้เลยนะ มันสามารถที่จะช่วยเอ่อเรื่องความดันโลหิตสูงเพราะมันจะมาพ่วงด้วยโรคหัวใจเนี่ย ต้นเหตุมันมาจากเบาหวานนะคะแล้วก็โรคต่างๆมะเร็งต่างๆก็คือน้ำตาลที่มันคุมไม่ได้นี่แหละมันจะทำให้เกิดโรคต่างๆได้นะลำไส้เนี่ยถ้ามันมีช่องว่างก็จะมีสิ่งแปลกปลอมเล็ดลอดเข้าไปเนี่ยคือลำไส้มันอ่อนแอใช่ไหมคะเข้าไปในกระแสเลือดที่ถิงทวนนะคะมันก็จะทำให้เหมือนเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันอยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานสับสนได้ถ้าภูมิคุ้มกันทำงานสับสนนะโรคภูมิแพ้ก็จะแย่เพราะว่ามันจะอาการมันจะรุนแรงโรคแพ้ภูมิตัวเองไม่ว่าเป็น เอส แอล อี นะคะหรือว่าสะเก็ดเงินหรือว่ารูมาตอยด์นะคะหรือว่าผิวหนังแข็งหรือโรคหนังต่างขาวหรือโรค แพ้ภูมิตัวเองมันมีเป็นร้อยชนิดเนี่ยพวกนี้เนี่ยภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสับสนแทนที่จะโจมตีแค่เชื้อโรคเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไปโจมตีเนื้อเยื่อดีของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้อาการโรคพวกนั้นเนี่ยรุนแรง ตัว Room Fiberry เนี่ยแค่ไฟเบอร์เนี่ยแหละค่ะ จะช่วยจัดการได้นะคะเพราะว่ามันเป็นอาหารโดยเฉพาะตัวตัวของพรีไบโอติกอะไฟเบอร์ที่ละลายน้ำมันจะเป็นอาหารของเชื้อแบคทีเรียชนิดดี นั่นก็คือโปรไบโอติกเนี่ยค่ะเขาจะมาย่อย เส้นใยอาหารของ Room Fiberry เนี่ยค่ะ ที่ละลายน้ำนั่นก็คือพรีไบโอติกนะคะโปรไบโอติกมีเป็นตัวเชื้อพรีไบโอติก เป็นอาหารเป็นเส้นใยอาหารนะคะพอย่อยแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะเกิดสารเขาเรียกว่าเป็นกรดอ่อนๆจะเกิดสารชนิดหนึ่งเรียกเป็นกรดอ่อนๆเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อโรคได้นะคะเขาจะฆ่าเชื้อโรคได้ รวมทั้ง นะคะ ตัวของแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยพอมันย่อยอาหารมันก็จะเพิ่มจำนวนใช่ไหมมันก็จะไปปิดกั้นไปปกคลุมไว้นะคะแล้วก็สารอาหารที่ย่อย เวลาย่อยอาหารได้สารออกมาเนี่ยมันก็จะฆ่าเชื้อโรคอะค่ะแล้วสารอาหารที่ย่อยออกมาเนี่ยจะทำให้ เม็ดเลือดขาวอะไม่ทำงานสับสน เพราะฉะนั้นดีต่อทั้งคนที่เป็นหวัดง่ายคนที่เป็นโรคภูมิแพ้บ่อยๆหรือพวกที่เป็นโรค แพ้ภูมิตัวเองนะคะไม่ว่าชนิดไหนก็ตามนะคะอาการคุณจะ ลดลดความรุนแรงนะคะแล้วก็ เวลารอบจะกลับมาเนี่ยมันจะห่างออกไปห่างออกไปจนบางทีคุณลืมไปเลยว่าคุณเป็นภูมิแพ้อยู่หรือว่าคุณกำลังเป็น เออทำไมแบบเออรูมาตอยด์ฉันไม่ค่อยเป็นเลยพักนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้ก็คือแนะนำเลยนะคะว่าตัวของ Room Fiberry เนี่ยจะเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องสุขภาพตรงนี้ได้นะคะถ้าเยื่อบุลำไส้อะค่ะนะคะเขาจะมีเนื้อเยื่อน้ำเหลืองขนาดใหญ่ นะคะซึ่งเนื้อเยื่อน้ำเหลืองขนาดใหญ่เนี่ย เขาจะเชื่อมต่อกันทั่วร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นที่สมองนะคะหรือไปที่ปอดหรือไปที่ผิวหนังลำไส้นะคะหรือว่าไปที่ เอ่อตัวของช่องคลอดนะคะหรือในเอ่อตัวของทางเดินปัสสาวะนะคะทุกอย่างนะคะเขาจะเชื่อมต่อกันเชื่อมต่อแล้วมันยังไงก็คือตัวของแบคทีเรียชนิดดีอะค่ะที่เขาย่อยอะและได้สารอาหารสำคัญตรงนั้นนะคะสารอาหารตรงนี้นะคะมันจะไปทั่วร่างกายแล้วมันก็จะไปหล่อเลี้ยงนะคะ แบคทีเรียชนิดดีนะคะมันอยู่ทุกส่วนในร่างกายที่เป็นตัวที่เราสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะเราทราบความสำคัญของ Room Fiberry แล้วนะคะว่า Room Fiberry เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่เชื้อ ไม่ใช่เชื้อแบคทีเรียชนิดดีแต่เขาเป็นอาหารนะคะพออาหาร คือพอแบคทีเรียชนิดดีได้รับอาหารเนี่ยเขาจะเพิ่มจำนวนตรงนี้แหละค่ะมันจึงมาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่อง โปรไบโอติกนะคะมัน มันเหมือนพี่กับน้องมันจะต้องไปด้วยกันนะคะซึ่งนะคะ เราก็เติมง่ายๆนะคะในนมเปรี้ยวนะคะในโยเกิร์ตกิมจิ ของเอ่อผลไม้ดองต่างๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะแม้แม้แต่จริงๆเป็นพวก เป็นพวกคีเฟอร์เป็นพวกอะไรที่อะไรอะที่เนยที่มันเหม็นๆของของฝรั่งอะที่มันมีการหมักอะ ทุกอย่างที่มันมีการหมักอะมันมีแบคทีเรียชนิดดีคุณก็เติมนัตโตะนี่ก็ใช่นะคะที่เป็นของเป็นของเอของของ อ่าญี่ปุ่นนะคะพวกนั้นเนี่ยจะมีแบคทีเรียชนิดดี คุณทานคู่กันเลยนะคะตอนนี้พี่หนิงจะแนะนำนะคะถ้าใครก็ตามเนี่ยทาน Room Fiberry นะคะควรจะเติมเชื้อแบคทีเรียชนิดดีเข้าไปด้วยเพื่อที่แบบว่าจะได้เพิ่มเชื้อแบคทีเรียนะคะเข้าไปแล้วก็ให้มันไปทานอ่าเหมือนกับว่าไปย่อยอาหารจากตัวของ Room Fiberry เพิ่มจำนวนเพิ่มจำนวนเพราะว่านะคะตัวของโปรไบโอติกเนี่ยเวลามันเพิ่มจำนวนแล้วเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือปรับสมดุลภูมิคุ้มกันนะป้องกันการติดเชื้อนะ ช่วยย่อยอาหารด้วยนะใครก็ตามที่มีแบบมีแก๊สในกระเพาะอาหาร ท้องอืดหรือว่าพวกกรดไหลย้อนต่างๆเนี่ยตัวของ Room Fiberry เนี่ยจะเข้ามาช่วยนะช่วยทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มการดูดซึมอาหารช่วยลดความอ้วนและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองอันนี้เท่าที่คุยกับหมอเด็กเนี่ย เวลาเด็กท้องเสีย นะคุณหมอจะจ่ายตัวของโปรไบโอติกให้เลยนะคะ เอ่อจริงๆแล้วเด็กเนี่ยคือถ้าต่ำกว่าสิบสองแล้วก็ไม่ยุ่งเนาะเอ่อก็แต่ว่าเดี๋ยวพี่หญิงจะแนะว่ามีมีอาหารอะไรบ้างนะคะก็คือจริงๆกล้วยก็ใช่นะคะ เอ่ออะไรนะกล้วยเนี่ยโอเคเลยนะคะ หรือแม้แต่จะเป็นเป็นของผู้ใหญ่ก็คือเป็นพวก หัวหอมหรือว่าตัวของอะไรนะ เอ่อกระเทียมอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือเป็นอาหารของเชื้อแบคทีเรียชนิดดีนะแต่อันนี้ก็คือ เด็กเนี่ยถ้าท้องเสียปุ๊บเนี่ยเขาคุณหมอเด็กเนี่ยเขาจะเขาจะให้โปรไบโอติกนะคะหรือไม่ก็ให้ทานพวกยาคูหรือว่านมเปรี้ยวนะคะเขาใช้แบคทีเรียชนิดดีเนี่ยไปฆ่าแบคทีเรียที่เป็นเชื้อโรคนะคะหรือ คุณหมอที่รักษาคนไข้จิตเวช มีการนำเอาโปรไบโอติกนะคะเข้ามาดูแลคนไข้จิตเวชเพราะว่าตัวของแบคทีเรียชนิดดีเวลาย่อยนะคะย่อยอาหารเนี่ยเขาจะได้พวกสารซีโรโทนินนะคะสารกาบาซึ่งทำให้สมองเนี่ยสงบแล้วก็รู้สึกดีนะดีที่อยู่ในในตัวคนหรือว่าในสัตว์เนี่ยนะคะเรียกว่าไมโครไบโอตานะคะไมโครไบโอตาก็คือจริงๆก็คือเชื้อแบค เชื้อแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยจะอยู่ในนี้นะคะก็คือเชื้อจุลิน มันพูดถึงตัวเชื้อที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ในที่นี้พูดถึงเชื้อในร่างกายมนุษย์ ในที่นี้ไมโครไบโอมก็คือสังคมหรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกันมีสารอะไรที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยเขาเรียกว่าไมโครไบโอมไมโครไบโอมคืออันใหญ่นะแบคทีเรียชนิดดีจะอยู่ตรงนี้และแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยแหละค่ะจะมีเข้ามามีบทบาทนะคะเป็นพี่ใหญ่ที่จะควบคุมไม่ให้ไวรัสเนี่ยมันโตนะคะ ก็คือแบคทีเรียชนิดดีเนี่ย มันจะเข้ามามีบทบาทนะคะ เราจะต้องให้แบคทีเรียชนิดดีเนี่ยมีเยอะ ถ้าแบคทีเรียชนิดดีมีเยอะเนี่ยไอ้แบคทีเรียที่มันเป็นตัวร้ายพวกนี้ค่ะพาราไซต์ต่างๆเนี่ยค่ะมันจะลดลงและมันจะทำให้สุขภาพเราดีนะคะซึ่งเชื้อทั้งหมดเนี้ยนะคะ อันเนี้ย เขาเรียกว่าไมโครไบโอตาหรือในอดีตเรียกว่า normal flora ถ้าใครเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็คือเรียกว่า normal flora หรือว่า เอ่อเนี่ยเป็น normal flora นะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าตัวของไมโครไบโอตาหรือว่าจุลินทรีย์นะคะที่อยู่กันแบบว่าเอ่อเอื้อกันเอื้อกันและกันเนี่ยนะคะมันมีอยู่ที่ไหนบ้างนะคะอยู่ที่ผิวหนังนะคะ อยู่ที่ทางเดินอาหาร ที่ทางเดินปัสสาวะนะคะ อยู่ที่ช่องคลอดนะอยู่ที่ช่องปาก นะคะและมันก็สื่อสารกันเหมือนที่พี่หนิงบอกค่ะว่าถ้ามันมีการย่อยแล้วได้สารอาหารที่ปรับสมดุลภูมิคุ้มกันได้หรือว่าปรับสมดุล สิ่งต่างๆได้เนี่ย ที่ผิวหนังหรือว่าที่ช่องปากหรือว่าที่ทางเดินปัสสาวะหรือว่าทุกที่เนี่ย มันจะสมดุลมันจะช่วยทำให้สุขภาพบริเวณนั้นเนี่ยดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่หนิงจะให้พูดให้นึกถึงนะคะว่าต่อไปนี้ตัวของ Room Fiberry เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทนะคะในการที่จะจัดการกับเชื้อโรค ที่อยู่ในทุกที่ ในร่างกายตรงนี้นะคะจะเข้ามามีบทบาทอยู่ตรงนี้เลยนะคะหมดเลยนะคะ ไม่ให้เชื้อราโตด้วยนั่นเองนะคะแบคทีเรียชนิดดีนะคะ หรือว่าจุลชีพที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยเขาสร้างพลังงานให้เรานะช่วยเราย่อยอาหารนะสังเคราะห์วิตามินที่เราพูดไปแล้วนะคะแล้วส่งเสริมเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะปกป้องจากโรคต่างๆเห็นไหมคะเพราะจะพูดถึงนะว่าโรคหัวใจนะคะภูมิคุ้มกันบกพร่องจริงๆอันนี้มันไม่เชิงภูมิคุ้มกันบกพร่องนะจริงๆแล้วภูมิคุ้มกันมันมันสับสนนะคะแล้วก็มะเร็งนะคะเบาหวานแล้วก็ หอบหืดเห็นไหมคะว่าทั้งโรคภูมิแพ้ และโรคแพ้ภูมิตัวเองนั่นเองนะคะ Postbiotics คืออะไรมันก็คือสารอาหารที่ ได้จากการที่ตัวของแบคทีเรียชนิดดีหรือว่าโปรไบโอติกเนี่ยมันย่อยอาหารพรีไบโอติกนี้แล้วได้สารสำคัญออกมานะคะเห็นไหมคะว่าคำว่า postbiotic นะคะเป็นสิ่งที่โปรไบโอติกเนี่ย สร้างขึ้นมานะมีความสำคัญเป็นสารสำคัญนะคะที่ทำให้สุขภาพทางเดิน ทางเดินอาหารของเราดีนะอันที่หนึ่งก็คือ เขาจะให้สารสารที่ที่ที่ย่อยออกมาย่อยอาหารได้สารนั้นออกมาเนี่ยก็คือเขาจะได้สารอาหารก็คือวิตามิน บี นะคะวิตามิน ดี แล้วก็ตัวของกรดอะมิโน แล้วเขากำจัดเชื้อโรคเขาเนี่ยเป็นยาฆ่าเชื้อ ธรรมชาตินะคะใครก็ตามนะคะที่ เจ็บคอบ่อยๆนะคะหรือเอ่อเป็นเชื้อราช่องคลอดบ่อยๆแล้วก็ดื้อยานะคะ แนะนำเลยนะคะแนะนำเลยให้ทาน Room Fiberry นะคะ เพราะจะได้มีเชื้อแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยเติบโตมาช่วยจัดการกับเชื้อที่มันดื้อยาตัวของโปรไบโอติกเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในการจัดการกับเชื้อโรคได้ดีด้วยนั่นเองนะคะตัวของพรีไบโอติกนะคะกับโปรไบโอติกเนี่ยนะคะ เวลาอยู่ร่วมกัน แล้วก็อยู่แบบสงบสุขเนี่ยเขาเรียกว่า ซินไบโอติกนะคะมันจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทำให้ร่างกายมีสุขภาพดีเราจำเป็นที่จะต้องทำให้แบคทีเรียชนิดดีเนี่ยมันเพิ่มปริมาณเยอะๆเพราะแบคทีเรียเพิ่มปริมาณเยอะๆเขาจะสร้างสารสำคัญที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องทั้งภูมิคุ้มกันย่อยอาหารสร้างสารอาหารนะคะและก็เรื่องผิวนะคะเรื่องสุขภาพไม่ว่าที่อยู่ในช่องต่างๆไม่ว่าที่ผิวหนังหรือว่าที่ปอดนะคะหรือว่าที่ ตับไตไส้พุงของเราช่องคลอดทางเดินอาหารทุกอย่าง จะต้องมีแบคทีเรียชนิดดีเป็นตัวช่วยเสมอ อันนี้คือสรุปให้ฟังนะคะจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราจะต้องปรับสมดุลของแบคทีเรียชนิดดีนะคะ เพราะแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันเห็นไหมคะว่าตรงนี้นะคะปรับสมดุลไม่ให้ T เซลล์ทำงานมากเกินไป เพิ่ม ไอ จี เอ ที่สารคัดหลั่งทั่วร่างกายไม่ว่าทางเดินปัสสาวะหรือช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้จัดการกับเชื้อโรคนะคะได้ดีนะคะ เราจะได้ไม่ดื้อเอ่อเชื้อไม่ดื้อยาแล้วเราก็จะไม่ไม่เป็นเอ่อเชื้อราในช่องคลอดบ่อย หรือว่าติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะบ่อย หรือแม้แต่คนที่เจ็บคอบ่อยนะคะ แนะนำให้ทานตัวของ Room Fiberry นะคะ ร่วมกับตัวของบูมคอลลาเจนพลัสนะคะ จะช่วยได้ดีนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการตอกย้ำอีกนะคะว่าถ้าสมดุลของแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยไม่ดีนะคะ ก็จะเกิดโรคนะเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันมันสับสน นั่นก็คือโรคที่เกี่ยวกับเรื่อง autoimmune นะคะ ก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเองนะโรคภูมิแพ้ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับการใช้พลังงานก็คือแบบโรคอ้วน โรคการใช้พลังงานได้ไม่ดีนะคะ สิ่งที่นะคะเนี่ยค่ะอาหารที่ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือ sweet potato ก็คือมันมันเทศใช่ไหมมันเทศแบบนึงนะคะ sweet potato แล้วก็กล้วยนะคะ จริงๆก็มีมันมีอะไรอีกอ่ะเอ่อจริงๆเป็นถั่วเหลืองนะคะ แต่โดยโดยมากพี่หนิงไม่ค่อยอยากให้ทานถั่วเหลืองมันมีฮอร์โมนเอสโตรเจนพี่หนิงกลัวจะเป็นมะเร็ง ถ้าเป็นผู้หญิงกลัวเป็นมะเร็งที่เต้านมหรือว่ามะเร็งที่เอ่อมดลูกหรือว่ารังไข่นะคะทานกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อะไรนะหัวหอมกระเทียมอะไรพวกนั้นอ่ะจะมีได้นะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าลืมเติมเติมพรีเอ่อโปรไบโอติกไปด้วยนะคะ ก็คือทานพวกกิมจินะคะ พวกกิมจินมเปรี้ยวโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแบคทีเรียชนิดดีนะคะ ย่อยอาหารพรีไบโอติกนะคะเขาจะได้สารสำคัญนะคะ สารตัวนี้คือ short chain fatty acid เนาะแล้วก็สารตัวนี้เนี่ยพี่หนิงจะพูดตลอดนะ butyrate butyrate ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ป้องกันมะเร็งลำไส้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งไม่อยากเป็นมะเร็งลำไส้ควรจะทาน Room Fiberry แล้วก็คนที่เป็นมะเร็งลำไส้ก็ควรจะทาน เพราะว่ามะเร็งลำไส้เขาหมอจะไม่ให้ท้องผูก และในขณะเดียวกันเขาจะได้ butyrate ป้องกันไม่ให้เขากลับมาเป็นนะไม่ไม่ให้กลับมาเป็นใหม่นะโอกาสที่คนที่รักษาด้วยคีโมนะคะ มีโอกาสที่สองปีมันจะกลับมา เพราะว่าแล้วเราไปตรวจนะคะมันเชื้อมะเร็งอะณวันนั้นที่ไปตรวจมันไม่ได้บอกว่าไม่ได้การันตีว่าวันนี้มันไม่เจอเชื้อ แต่ในอนาคตไม่ได้ไม่ได้ป้องกันให้เชื้อกลับมา มันแค่เชื้อมันแค่สงบนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องดูแลก็คือว่าจริงๆภูมิคุ้มอันแรกเลยนะคะ ที่จัดการกับเซลล์มะเร็งคือภูมิคุ้มกัน ถ้ามันมีเซลล์มะเร็งหลุดเข้ามานะคะ ในกระแสเลือดหรือว่าในระบบน้ำเหลืองนะคะ ไม่เอ่อเขาเรียกว่า ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะไปล้อมรอบกับกินไว้ นะคะก็จะทำให้มันไม่ไม่เจริญเติบโตภูมิคุ้มกัน จึงเข้ามามีบทบาทแม้แต่เรื่องมะเร็งนะคะ Bloom Fiberry จะช่วยได้เป็นการป้องกันจะดีที่สุดนะคะถ้าปั่นป่วน ลำไส้สมองก็จะมึนงง ถ้าสมองเครียด นะลำไส้ก็ปั่นป่วนสังเกตดูสิเวลาเราเครียดเครียดลงกระเพาะเห็นไหมเป็นโรคกระเพาะนะลำไส้มันไม่เคลื่อนตัวน้ำย่อยก็อยู่ในกระเพาะอาหารนานนะคะกระเพาะเป็นแผลการดูดซึมก็แย่นะคะ สมดุลของจุลินทรีย์ก็ไม่ดีนะคะมันก็จะทำให้แบบการทำงานของทั้งสองระบบเนี่ยแย่นะคะสารสื่อประสาทก็ เนี่ยค่ะมันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการสร้างสารสื่อประสาทเกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเนี่ยเขาจะมีการควบคุมในเรื่องของความหิว ความอิ่มได้ด้วยนะคะตัวของ แบคทีเรียชนิดดีนะคะมันถึงถึงช่วยในเรื่องการเผาผลาญพลังงานแล้วก็ช่วยในเรื่องลดความอ้วนนะคะ ควบคุมน้ำตาลในเลือด เอ่อทำเพจนะคะเป็นหมอเอ่อเป็นคุณหมอของโรงพยาบาลศิริราชนะภูมิแพ้แก้ได้นะคะซึ่งโพสต์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก จูนก็คือเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะรูปที่เพจนี้นะคะนำมานะคะนำมาพูดถึงนะคะว่าผิวที่มีอายุนี่นะคะก็คือผิวชั้นบนจะบางและแห้งไขมันและขนกระจัดกระจายคือมันไขมันมันหน้ามันไม่อิ่มเนาะมันอาจจะให้ไปห้อยอยู่ตรงไหนสักส่วนหนึ่งชั้นคอลลาเจนก็บางลงนะคะการสร้างสร้างเหงื่อลดลงก็หน้าก็จะไม่ชุ่มชื้นนะการไหลเวียนเลือดมาก็ไม่ดีนะคะมีกระมีขี้แมงวันมีริ้วรอยรอยแดงเส้นเลือดฝอยแตกนะคะ ซึ่ง นะคะจะพูดถึง นะคะว่า สมดุลของจุลินทรีย์ที่ลำไส้นะคะนะคะจะช่วยนะคะ ให้ balance ของเขาดีขึ้นเขาจะพูดถึงเรื่องเนี้ยไงคะว่าการสมดุลของ เอ่อตัวของโปรไบโอติกนะคะพรีไบโอติกนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะบอกว่าจุลินทรีย์ที่ผิวหนังเนี่ยจะปกป้องผิวจากเชื้อโรคนะคะจะปกป้องผิวจาก อะไรเนี่ยอาจจะช่วยทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นมีสมดุลของไขมันไม่มากเกินไปมีความชุ่มชื้นด้วยนะคะป้องกัน ยู วี นะคะแล้วก็ป้องกัน มลภาวะเห็นไหมคะว่า มีคุณหมอมาพูดเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ของไมโครไบโอม ซึ่งก็คือโปรไบโอติกและพรีไบโอติกนั่นก็คือ Room Fiberry โปรไบโอติกอย่างเดียวเอ่อ คือคุณต้องมีอาหารให้มัน ถ้าคุณไม่มีอาหารน่ะคุณไม่ได้ไม่ได้สารโพสไบโอติกหรือว่าสารที่เป็นสารสำคัญที่ปรับสมดุลภูมิคุ้มกันและช่วยทำให้ ผิวพรรณต่างๆดีขึ้นมันมาจากสารอาหารนะคะก็คือ short chain fatty acid เนี่ยค่ะคือสารอาหารที่ได้รับเนี่ยค่ะมันถึงส่งผลตรงนี้นั่นเองนะคะตัวของ Room Fiberry เนี่ยมีมีตัวของพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของเชื้อแบคทีเรียชนิดดีก็คือ อินูลินนะคะ ฟรุกโตออลิโกแซคคาไรด์นะคะ apple fiber apple fiber นะคะ polydextrose นะคะแล้วก็ผงกีวีอันนี้คือ คืออาหารของเชื้อแบคทีเรียชนิดดีนะคะมาดูนะตัวไหนตัวไหนนะที่มีอีก คือ บูมคอลลาเจนพลัสนะคะ galacto-oligosaccharide อันนี้คือพรีไบโอติกช่วยให้เชื้อแบคทีเรียชนิดดี นะคะเติบโตนะคะ ช่วยในเรื่องผิว double action ไม่รู้จะกี่ double นะมีกลูตาไทโอนอีกเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยสังเกตดูว่า บางทีทานตัวของบูมคอลลาเจนพลัสอย่างเดียวเนี่ยมันเหมือนดีไปหมดทุกอย่าง แล้วบางครั้งเวลาเราไปเล่าเวลาเราไปอินกับเรื่องบูมคอลลาเจนเนี่ย บางทีคนก็หาว่าโอ้ยมันจะเป็นยาผีบอกหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วว่ากลไกต่างๆเราเอาที่เราอธิบายได้หมดเลยนะคะว่ามันดีต่อสุขภาพมากๆพี่หนิงถึงบอกว่านึกอะไรไม่ออกให้ทานบูมคอลลาเจนพลัสเพราะมันได้หลายอย่างนะคะ แม้แต่ตัวของบูมโกโก้พลัสนะคะก็คือเขาก็จะมีตัวของพรีไบโอติกอะค่ะ นะคะสารสกัดจาก fenugreek นะคะ fenugreek extract นะคะอ่า cactus extract นะคะ apple fiber นะคะแล้วก็ตัวของ guar gum นะคะแล้วก็ ตัวของ polydextrose นะคะ มีทั้งหมดห้าตัวนะคะ อ่ะสุดท้าย ให้ดูนะคะ อันนี้กาแฟนะคะอ๋อมันยังไม่สุดท้ายเถอะ กาแฟเป็นมีอินูลินนะขนาดน้องเล็กเรายังมีเลย กินกาแฟอย่างเดียวก็ เสริมภูมิคุ้มกันได้นะคะไม่ให้สับสนด้วยนะคะแล้วตัวของ เอ่อตัวของเอ่อ ซิปเวย์ค่ะจริงเขาเรียกว่า fiber complex ครับ fiber complex ของเขาคือ polydextrose นะคะ